วันชาติและองค์ราชา
ชา และองค์ราชา
มวลประชาอยู่มาพ้นภัย
เข้ามา มาวันไว้ขอดูแล
ขอดูแล
คุ้มครองไว้ใจ
คุ้มครองด้วยใจ
นี่คือ
คือคำสัญญา
จะบ้าเหรอ ร้องเพลงนี้ช่องเสียงบินนะฮะ แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วครับเจอเลยนี่ผมก็อยู่ในเกมเกมหนึ่งฮะซึ่ง เกมนี้อัปเดตพัฒนาเมื่อปีประมาณน่าจะ1ไม่1985 1992ครับปี35อันนี้4 5 5ลบลบเหลือ28 28ปีนะที่เกมนี้เข้ามาปกครองในเกมของเรานะครับเกม Microsoft Solitaire นะอันนี้คือชื่อนี่ชื่อเดิมนะครับชื่อเดิมคือ Solitaire เฉยๆนะแต่ตอนนี้นะก็มีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงบางอย่าง กดที่ โอเคฮะโอเคกลับมาเข้าสู่เกมมาต่อครับโอเค ในเกมนี้มันจะมีทั้งหมด5อย่างครับเช่น Classic Solitaire นะฮะหรือเกมที่เราเลี้ยงไพ่กันอยู่ทุกวันนี้ฮะทุกคนคุ้นแน่นะครับ ส่วน สองตัวนะครับระหว่าง ไอ้ใยแมงมุมกับไอ้โต๊ะนั่งพระราชานี้มาจาก Windows 95 นะครับ เราจะลองทดสอบแบบคลาสสิกคลาสสิกดู อันนี้ ใครชอบเล่นแบบยากๆก็ hard นะใครชอบเล่นแบบยากๆก็ อันนี้นะครับผมไม่รู้อ่านได้ไงแล้วใครก็โอ้โหพละโอ้โหโคตรเท่มันก็ master นะ โอ้โหแล้วใครโคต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 รเท่ก็ great master นะฮะโอ้โหจะเยอะไปไหนนะก็ random คือสุ่มฮะ ซึ่งเราจะเล่นใน easy ก่อน
ครับในหน้าที่นี้ผมขอพากย์ตอนตัดต่อแล้วกันเพราะเนื่องจากว่าเสียง ผม เอามือไปปิด รูไมโครโฟนนะ จึงทำให้ไม่ได้ยินเสียงผมนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังฮะเวลาเคลื่อนย้ายนะครับต้องเอา ดำสลับแดงหรือแดงสลับดำนะฮะอย่างที่ปรากฏในภาพนะฮะแล้วก็เรียงลำดับ A ถึง King นะฮะ ก็เรียงจาก A 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แจ็คแหม่ม King นะก็ต้องจับไปเรื่อยๆจับไปเรื่อยๆนะครับ
กดไปเรื่อยๆกดจนกว่า มันจะหมด ตอนจบมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ตอนจบจริงๆมันมีสองประมาณสามแบบสามแบบอันที่หนึ่งเป็นผีเสื้ออันที่สอง กลายเป็นพลุอันที่สามเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือคลาสสิกที่สุดแล้ว ซ้ำก็ได้นะฮะ แต่ไม่เล่นซ้ำ เข้าใจไหม อันนี้เราจะมาเล่นแบบของ Windows 95 ก่อนนะฮะ ไอ้แดงๆ นี่นะฮะ ใครกากนี่ข้ามไปก่อนนะฮะ
ก็ขออภัย ผมต้องมาพูดตอนตัดต่อทีหลังฮะ เกมนี้ก็เหมือน ไม่ใช่เกมดิ ในอันนี้นะครับ ก็เหมือนกับ Solitaire เหมือนกันฮะ แต่ว่ามันจะมีแค่อันเดียวฮะ ซึ่งมันจะเป็นอันเดียวกันนะฮะ แต่ถ้าเกิดอันไหนช่องว่างฮะ ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ไพ่นะครับวางได้นะฮะ ซึ่งก็ต้องลำดับเรียง A ถึง King นะฮะ ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดใช้แดงก็ใช้ไป ใช้ดำก็ใช้ไปนะ ซึ่งมีโพธิ์แดง โพธิ์ดำ ข้าวหลามตัด แล้วก็ดอกจิกนะฮะ ก็ให้หาอะไรให้เยอะๆ นะ แล้วก็จะได้คะแนนทีหลังนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวทุกคนบอก เออ ทำไมถึงพูดตอนตัดต่อว่าทำไมถึงผมไม่เข้าใจอะไรประมาณนี้ โอเคนะครับ มันจะมีปุ่มหลอดไฟอยู่ ก็ถ้าใครไม่รู้กดปุ่มหลอดไฟนะฮะ แต่ละอันนะฮะ มันก็จะมีแบบว่าสลับกันไปสลับกันมาจนมั่วซั่วยุ่ยยิมนะฮะ จนทำให้ต้องเรียงไพ่ใหม่ไปเรื่อยๆ นะฮะ และนี่นะฮะ กำลังจะเข้าสู่ตอนสุดท้ายนะฮะ ให้ดูกันจะๆ นะครับ
สาม สอง หนึ่ง เย้ นี่คือแบบที่สองฮะ นี่ เดี๋ยวระเบิดบึ้ม บึ้ม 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 ฮิว โอ้โห โอ้โห ระเบิดอย่างเมามัน โอ้โห ต้นมะพร้าวแม่งพังแม่ง โอ้โห ดูต้นมะพร้าว โอ้โห งอกึกเลย ตุ่ม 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 เด่น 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 พูดเชียวเลย โอเค ถ้าเกิดไม่ข้ามจะเป็นอย่างนี้ นี่มันจะใส่อันนี้ให้เรา นะฮะ กลับไปที่โฮมก่อน ฟรี อ่านไม่ออกฮะ
ในความเป็นจริงมันอ่านว่าฟรีคาวนะครับ ซึ่งมันจะสามารถฝากใบได้ถึงสี่ใบนะฮะ เหมือนซอลิเทเดะนะฮะ แต่ว่ามันจะพละกำลังที่ยากกว่า จากการเล่นผมใช้เวลา 6 ถึง 7 นาทีในการเล่นให้จบนะฮะ ในโหมดง่ายที่สุดนะฮะ จะเห็นว่าด้านขวานะฮะ มันจะสามารถฝากได้ทั้งหมด 4 ช่องนะฮะ ซึ่งไอ้ฝากนี่แหละจะทำให้ประสบการณ์เล่นมันง่ายนะฮะ แต่ว่ามันจะยากตรงการจัดเรียงนะฮะ จัดเรียงมันก็จะมั่วซั่วมั่วนิ่ม และเหตุการณ์นี้นะฮะ มันเกิดขึ้นอะไรไม่รู้นะฮะ ผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ และเหตุการณ์นี้มันก็จะเกิดขึ้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง คือเมื่อกี้นี้นะฮะ มันกำลังใส่ไพ่อยู่ดีๆ ไพ่ซัดรวดเดียวหมด ผมอึ้งเลยนะฮะ เดี๋ยวจะมาดูให้ทุกคนได้ทราบนะฮะ มันหายไปเร็วมาก ดังพรวดออกมานะครับ หายเกลี้ยงเลยนะฮะ ผู้ชมดูครับ
ทีนี้ สาม โอเค เจอสาม โอเค กลับ เออ อย่างนี้แหละเว้ย เออ เอาให้หมด เออ
และสิ่งนั้นฮะท่านผู้ชม มันจะปรากฏขึ้นภายในไม่กี่วินาทีนี้ ไปชมต่อเลยครับท่านผู้ชม ดูกันจะๆ นะครับ ดูดีๆ นะครับ
เฮ้ย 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 มึงชนะได้ไงวะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ครั้งแรกเลย โอ้โห นี่ครั้งแรกสำหรับไอ้อันนี้ให้ผ่าน โอ้โห นี่ก็เยอะไป โอ้โห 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 โอ้ หมดกันไปกู อ่ะ อันต่อไปพีระมิด ไอ้เรื่องเหลือง
สำหรับในโหมดพีระมิดนะฮะ มันจะทำการบวกเลขนะฮะ คือทำให้ยังไงก็ได้ให้มันบวกได้เป็น 13 นะฮะ คือแบบว่ามันจะทำให้บวกสะสมเลเวลเยอะขึ้นนะฮะ จนสุดท้ายนะฮะ มันก็จะออกมาเป็นปรากฏอย่างที่เห็นในภาพนี้นะฮะ คือกดให้บวกได้ 13 ดูนะครับ
อุ้ย
นี่ perfect นี่
Congratulation เราก็ได้แต้มมานะฮะ อันสุดท้ายคือซีพาร์คนะฮะ อันนี้อย่าให้มันคือแบบนะต่อกันหนึ่ง สอง สาม อันไหน อ่ะ 2 1 2 1 2 3 4 5 5 6 1 5 6 7 8 7 6 5 4 อะไรอะไรมันสลับไปฮะ ช่วงนี้มีโบนัสนะฮะ ก็อย่าลืมจ่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วย
ทีพาร์คนะฮะ เป็นโหมดสุดท้ายที่ผมจะมาเล่นนะฮะ ก็สามารถเปลี่ยนนะฮะ อันนี้เล่าเรื่องเฉยๆนะ นี่มันก็จะสลับสลับไปเรื่อยๆ กดไปเรื่อยๆฮะ จนกว่ามันจะให้เราหมดนะฮะ ก็มันก็จะปรากฏอย่างที่เราได้เห็นนะฮะ นี่มันก็จะสะสมนะฮะ กดตรงนี้ต่อ อันไหนอันสุดท้ายนะฮะ ก็จะแบบว่า ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ขอหานี้ให้ได้ก่อนนะ โอเคนะฮะ นี่ก็ congratulation นะฮะ ก็ขอบคุณที่ตามชมนะ สำหรับนี้ see you again นะ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันต่อนะครับ บาย